สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำท๊อฟฟี่เค้กค่ะ สูตรท๊อฟฟี่เค้กเนื้อนุ่มฉ่ำ หน้ากรอบหอมอร่อย ที่สำคัญทำไม่ยากค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เริ่มแรกเราก็มาอบมะม่วงหิมพานต์ก่อนค่ะ จะใช้มะม่วงหิมพานต์แบบแหลกนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบชิ้นซีกหรือชิ้นเต็มก็ได้ค่ะ เทใส่ถาดเกลี่ยให้ทั่ว แล้วก็นำไปอบค่ะ ก่อนอบอย่าลืมวอร์มเตาก่อนนะคะ จะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศา ใช้เวลา 10 นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะนำเนยไปละลายนะคะ โดยนำไปละลายในไมโครเวฟค่ะ จากนั้นมาเริ่มตีส่วนผสมกันเลย ใส่ส่วนผสมลงไปในโถค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย เกลือ นมสดหรือนมข้นจืด ตามด้วยไข่ค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 4 ฟอง จากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะ เปิดเครื่องค่ะ ค่อยๆเปิดจากระดับความเร็วต่ำ ไล่ไปจนระดับความเร็วสูง จะใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ 6 นาทีกว่าๆค่ะ ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้แต่ละท่านด้วยนะคะ เราจะตีส่วนผสมไปจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้น และมีสีอ่อนลง หรือเป็นสีครีมหรือสีขาวนะคะ เมื่อตีได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะเราจะมาใส่แป้งค่ะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงโกโก้ ตามด้วยผงกาแฟ ผงฟู และเบกกิ้งโซดาค่ะ ผงกาแฟใครจะนำไปละลายก่อนก็ได้นะคะ หรือจะร่อนรวมกันแบบแจ็คแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนจะเปิดเครื่องตีให้เราใช้หัวตีตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน เพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะ จากนั้นเปิดเครื่องค่ะ ใช้ความเร็วระดับต่ำ ตีเป็นเวลา 1 นาที จากนั้นหยุดเครื่องค่ะ แล้วก็ปาดโถ ปาดส่วนผสมให้เข้ากัน โดยปาดให้ทั่วนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างอาจจะมีแป้งติดอยู่ค่ะ จากนั้นให้เราเปิดเครื่องต่อค่ะ ใช้ความเร็วระดับปานกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา 2 นาทีค่ะ เมื่อครบ 2 นาทีก็หยุดเครื่องค่ะ แล้วก็ปาดส่วนผสม ต่อไปจะนำส่วนผสมที่ตีได้ส่วนหนึ่งไปผสมกับเนยละลายค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากับเนยละลาย เมื่อคนเข้ากันดีก็เทกลับไปในส่วนผสมเดิมค่ะ เทเสร็จแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ใครจะนำไปตีกับเครื่องตีก็ได้นะคะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเรานำไปใส่พิมพ์เค้กเลยค่ะ ใช้เป็นพิมพ์ขนาด 9x9 นิ้ว สูง 2.5 นิ้วค่ะ ทาเนยที่ด้านล่างแล้วก็วางกระดาษไขลงไปค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมที่ได้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสม แล้วก็เคาะกับโต๊ะเบาๆ เพื่อไล่อากาศค่ะ จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลย อบด้วยอุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-22 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยค่ะ เมื่อสุกแล้วก็นำออกจากเตาแล้วก็พักเขาไว้ค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาทำหน้าท๊อฟฟี่เค้กกัน เริ่มต้นจากการใส่เนยลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ และนมข้นจืดค่ะ ถ้าใครใช้เป็นเนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ค่ะ จากนั้นเปิดไฟค่ะ แล้วก็ให้ส่วนผสมค่อยๆละลาย จะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ สามารถใช้ตะกร้อมือช่วยคนให้เนยละลายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายและเดือดแล้ว จะใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งเค้กลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันด้วยความเร็ว จากนั้นใส่ผงกาแฟลงไปค่ะ ใส่ผงกาแฟลงไปแล้วก็ให้เรารีบคนด้วยความเร็วค่ะ เพื่อให้ผงกาแฟละลายนะคะ เมื่อละลายดีแล้วก็ให้เราปิดเครื่องเลยค่ะ จากนั้นจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอคนเข้ากันดีจะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ที่เราอบไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปราดบนหน้าเค้กได้เลยค่ะ เค้กที่เราพักไว้นะคะ ราดลงไปให้ทั่วเลยค่ะ เททอฟฟี่เค้กลงไปหมดแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้ทั่วค่ะ เมื่อเกลี่ยจนทั่วดีแล้ว เดี๋ยวเรานำเข้าอบต่อค่ะ จะอบด้วยอุณหภูมิ 180 องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างเหมือนเดิมค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ โดยแจ็คจะวางถ้วยน้ำลงไปในเตาอบด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เค้กแห้งเกินไปค่ะ เมื่ออบครบเวลาหรือจนได้หน้าเค้กที่สีสวยแล้วก็นำออกจากเตา พักเขาไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ หลังจากพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมง เราก็นำออกมาตัดได้เลยค่ะ ใช้มีดแซะด้านข้าง แล้วก็กลับด้านเค้ก นำถาดออกแล้วก็นำกระดาษรองอบออกค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดคมๆตัดลงไปเลยค่ะ ตัดตามขนาดที่ต้องการนะคะ วันนี้แจ็คตัดออกมาได้ 16 ชิ้นค่ะ ท๊อฟฟี่เค้กสูตรนี้เนื้อนุ่มฉ่ำ หน้ากรอบหอมหวานอร่อย ทานเพลินมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ